สวัสดีครับน็อตครับอยู่กับเกม Octopath นะครับคราวนี้ก็เข้าสู่สรุป patch วันที่ 17 เมษายนนะครับใน patch วันนี้เนี่ยเรามีตัวละคร collab เข้ามาใหม่ 1 ตัวครับแล้วก็รวมถึงตัว 6 ดาวเพิ่มอีก 1 ตัวครับโดยตัวละครที่เข้ามาใหม่นะครับก็คือ Magnolia ครับตัวละคร collab จาก Bravely Default นั่นแหละโดยเจ้าตัวอยู่ภาค 2 และ Bravely Second เนี่ย Magnolia เนี่ยคือตัวละครที่มาขีดเส้นความแข็งแกร่งของพ่อค้าเลยนะครับว่าตัวละครต้องเก่งประมาณหนึ่งถึงจะผ่านมาถึงจุดนี้ได้ครับ เพราะว่า Magnolia เป็นตัวละครที่ทำ damage หอกได้ดีมากและรวมถึงฮิตก็เยอะด้วยทำให้เป็นตัวละครเบรกที่ดีครับ พอ Magnolia เข้ามานะครับพ่อค้าเกือบทุกตัวในเกมโดน Magnolia กลบหมดเลยนะครับตัวละครที่ยังไม่โดนกลบจะมีอยู่ประมาณ 3 ตัวครับตัวแรกคือพาติติโอตัวนี้เป็นพ่อทีมหอกเพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่ด้วยกันอยู่แล้วครับ อีกตัวหนึ่งคือลีออนที่ยังพอมีจุดยืนบางจุดยืนอยู่แล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีพอๆกับ Magnolia อยู่บางจังหวะครับแต่ก็แค่บางจังหวะนะ อีกตัวหนึ่งคือเซซิลี่ครับตัวเจนพูที่เพิ่ง 6 ดาวมาครับเซซิลี่เก่งมากนะมันเลยอยู่ด้วยกันได้ครับ ส่วนนอกนั้นนี่เรียกว่าโดน Magnolia ถีบตกไปเลยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเก่งมากครับเก่งเกินไปเลย และนี่ยังเป็นแค่เริ่มต้นนะครับเดี๋ยวตัว collab พ่อค้าหลังจากนี้เก่งกว่านี้อีกครับแต่ Magnolia ได้เรียกว่าเป็นตัวละครขีดเส้นแล้วว่าพ่อค้าถ้าไม่เก่งระดับนี้เนี่ยคืออยู่ในทีมไม่ได้ครับพ่อค้าหลังๆมันโหดเกิน ก่อนอื่นมาดู Passive นะครับ Magnolia Passive คือ Speed Down on Switch อันนี้คือเวลา Magnolia ทำการสลับแถวจากหน้าไปหลังหลังไปหน้านะครับอีกฝ่ายทั้งหมดนะครับจะติด debuff ลด speed 30% ครับเป็นเวลา2 turn อันนี้สำคัญเพราะว่า skill ของ Magnolia ส่วนใหญ่นะครับถ้าอีกฝ่ายติด debuff เนี่ยมันจะทำ debuff ลด speed เนี่ยจะทำให้ความสามารถเพิ่มขึ้นครับส่วน Passive อันนึงคือ Full Power เวลาที่ boost เต็มนะครับจะทำให้ Potency ของ skill นั้นเพิ่มขึ้นอีก 100% ครับ อันนี้เป็น skill ที่โหดมากเพราะว่าการเพิ่ม Potency คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเพิ่ม damage ของตัวละครในเกมนี้ครับ แต่เจ้าตัวทำได้แต่ passive เลยทำให้ไม่ต้องพึ่งโซลอนหรือ Nephti เอ้ยไม่ใช่โซลอนกับคานารีครับ ส่วน Passive TP นะครับ Bravery Second ครับเป็นการเปิดโหมดครับพอกดใช้เสร็จจะไกลเข้าสู่โหมด Bravery Second นะในโหมด Bravery Second นะครับจะทำให้ damage หอกเพิ่มขึ้น 30% damage limit เพิ่มขึ้น 30,000 แล้วก็ได้สถานะ Dead E มาตกขอบไปแล้วนะ skill ก็คือการตีติดข้อนั่นแหละครับ วิธีเล่น Magnolia ง่ายๆนะครับก็คือกดเวลาที่ยังไม่ได้ทำ damage นะครับก็ใช้ skill โจมตีไปครับมันจะมี skill โจมตีอันหนึ่งอ่ะเป็น5ฮิตครับแล้วถ้าอีกฝั่งติด debuff ลด speed เนี่ยจะกลายเป็น7ฮิตก็ใช้ skill นั้นเรื่อยๆไปครับ แล้วพอถึง turn จะทำ damage นะครับกดโหมด Bravery Second แล้วค่อยใช้ skill ทำ damage ไปครับนี่แหละวิธีเล่น Magnolia ง่ายๆ ultimate นะครับ Starlight Moon นะทำ AOE หอก6ฮิตครับ Potency จะเพิ่มขึ้นอีก 20% ถ้าเกิดอีกฝั่งติด debuff ลด speed ครับนี่แหละเอามาเล่นกับ passive เจ้าตัวครับ EX Skill Spirit Hunt ทำ damage nuke หอกแรงๆ1ฮิต ทำการดูด SP จาก damage ที่ทำได้ครับ 1% นะ skill เนี้ย Potency จะเพิ่มขึ้นอีก 100% นะครับถ้าเกิดอีกฝั่งยังไม่ได้รับการออก turn ก็คือสมมุติว่า Magnolia ออก turn ก่อนอีกฝ่ายหรืออีกฝ่ายมันติดเบรกอยู่ครับอันนี้แหละ skill นี้ก็จะเพิ่ม 100% Potency ไปครับถือว่าแรงมาก skill นี้ เงื่อนไขการใช้คืออีกฝ่ายจะต้องมีตัวละครที่โดนลบ speed อยู่ครับซึ่งทำได้ชิลมากเพราะมี passive อันนี้อยู่แล้ว ส่วน skill ปกติครับจะมี Lightning Ray อันนี้เป็น AOE สายฟ้า 3 ฮิตครับ เอาไว้เบรกเกราะตัวแพ้สายฟ้านั่นแหละ ถ้าเกิดอีกฝั่งติดสถานะลด speed นะครับ จะมีโอกาสปานกลางที่ทำให้อีกฝั่งติด Paralyze ครับ โอกาสติดก็ RNG ครับ พึ่งไม่ได้เท่าไหร่ ในส่วน skill ดีๆนะครับ skill ดีๆของ Magnolia ก็อย่างเช่นมี Graceful Polearm อันนี้เป็น skill โจมตี Single Target 1 hit แล้วก็จะทำให้มีโอกาสปานกลางทำให้อีกฝั่งติด Paralyze แล้วก็จะทำให้แถวหน้าทั้งแถวได้รับ buff เพิ่ม Physical Attack นะครับ เอามา buff เพื่อนได้ Chamomile Polearm อันนี้เป็น skill nuke ของเจ้าตัวครับ ตีหนึ่งตีหนึ่งฮิตแรงๆเลยตัวเดียว Potency 290 ตั้งต้นนะ boost เต็มก็แรงใช้ได้อยู่อันนี้ แล้วก็ skill สำคัญครับ skill เนี้ย Above and Beyond นะ อันนี้ต้องติดเลยนะ เพราะว่าอันนี้คือ skill ตี single target 5 hit ครับ แล้วถ้าเกิดอีกฝั่งติด debuff ลด speed นะครับ จะกลายเป็น7ฮิตแทน อันนี้เป็น skill หากินของ Magnolia นะครับ เอาไว้ใช้สแปมจนกว่าจะถึง turn ที่ตัวเองทำ damage นี่แหละ และ skill ที่ดีแล้วแรงที่สุดของ Magnolia ครับ Super Jump อ่ะ อันเนี้ยคือ skill jumping ครับ เรียกว่าเป็นตัวละครตัวแรกที่บุกเบิกการใช้ jumping นะ jumping ก็คือเวลาที่คุณใช้ skill นี้นะครับ Magnolia ทำการโดดขึ้นฟ้าไปครับ พออยู่ในการโดดขึ้นฟ้านะครับ turn ของ buff ทั้งหมดของ Magnolia ครับจะถูกหยุดเอาไว้ครับ ก็คือมันจะไม่ลด turn นะครับ พอถึง turn ถัดไปก็คือ debuff ไอ้ buff พวกนี้ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดคุณจะเอา Magnolia มาทำ damage ใช่ปะคุณเปิดโหมด Memory Second นะครับ แล้วคุณใช้ skill jump นะครับ Super Jump อันเนี้ย jump ไปเลย แล้วพอถึง turn ถัดไปนะครับ Magnolia ก็จะโดดลงมาโจมตีครับ ซึ่งตอนที่มันโดดขึ้นไปเนี่ย buff มันยังอยู่เหมือนเดิมครบครับ เพราะฉะนั้น buff ของ Memory Second ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ แล้วมันทำ damage ได้ทันทีครับ นั่นแหละวิธีเล่น Magnolia ครับ โดย Super Jump เนี่ยครับ จะทำก็คืออย่างแรกเลย turn ที่ใช้ skill เนี่ยจะโดดขึ้นไปใช่ปะแล้วพอถึง turn ถัดไปนะครับ ก็จะทำการโดดลงมาจิ้มศัตรูครับ โดยการทำ damage ของอันนี้คือพอถึง turn ถัดไปที่เป็น turn ที่เจ้าตัวจะลงมาโจมตีนะครับ จะเป็น high priority ก็คือจะออกคนแรกแน่นอน 100%ครับ แล้วก็จะทำ damage AOE หอก3 3 hit Potency 240 แรงใช้ได้นะอันนี้ แต่ว่า skill เนี่ยจะไม่สามารถเบรกศัตรูได้ครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะใช้ skill นี้ทำ damage นะครับ คุณจะต้องเบรกศัตรูก่อนครับ ถ้าเกิดคุณกะจังหวะ Magnolia ถูกนะครับ คุณใช้ skill Super Jump เนี่ยใน turn ก่อนที่จะโดนเบรกครับ ก่อนที่ศัตรูจะโดนเบรกอะแล้วทำการเบรกไปเลยครับ แล้วพอถึง turn ที่ศัตรูเบรกใช่ปะ Magnolia ก็จะลงมาทำ damage ได้พอดีครับ มันจะเป็นอย่างนั้นแหละ อันนี้ก็ต้องไปปรับเปลี่ยนใช้กันตามวิธีเล่นนะครับ แต่ว่าหลักๆของ Super Jump คือประมาณนี้นะครับ ขอให้รู้อย่างเดียวครับ ก็คือตอนที่เข้าสู่ Super Jump นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่า buff มันจะหายไปครับ ให้ buff ทุกอย่างเท่าที่ทำได้ก่อนให้ Magnolia ครับ และให้ Magnolia กระโดดขึ้นไปครับ แล้วพอถึง turn ถัดไป buff ทุกอย่างจะอยู่เหมือนเดิมครับ ไม่ได้หายไปไหนอะขอแค่จำตรงนี้พอครับ ในส่วน Awakening นะครับ A4 ประดับของ Magnolia จัดว่าห่วยใช้ได้ ใช้คำว่าห่วยใช้ได้แล้วกัน ถ้าเกิดอีกฝั่งติด debuff ลด speed นะครับ จะทำการฟื้นฟู SP ครับ แล้วก็ตอนเริ่มการต่อสู้ครับ อีกฝั่งจะโดน debuff ลด speed 10%เป็นเวลา3 turn ครับ ค่อนข้างจะกระจอกใช้ได้อยู่ เพิ่มแค่ SP เอง ไม่ได้เพิ่มอะไรอย่างอื่นเลย สำหรับผม Magnolia เป็นตัวละครพ่อค้าที่เก่งมากนะครับ อาชีพพ่อค้าตัวนี้เก่งมาก และเป็นตัวละครที่จะอยู่กับทีมพ่อค้าไปอีกนานแสนนานเลย คือต่อให้ตัวละครพ่อค้าตัวหลังมันจะเก่งกว่า Magnolia นะครับ Magnolia ก็ยังมีจุดยืนครับในฐานะตัวเบรกครับ อย่าลืมนะว่าเจ้าตัวเบรกได้7ฮิตเลยนะ แถมเงื่อนไขมันชิวๆด้วย แถม damage ก็โอเคด้วย มันเป็นตัวเบรกกับตัวทำ damage ได้ครับ เป็นตัวละครที่เก่งครับ แต่ไม่ใช่ตัวละครที่ต้องมีครับ ถ้าเกิดคุณอยากได้ตัวละครทำ damage หอกครับ Magnolia เป็นตัวละครที่ดีมากครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้อยากได้ทีมหอกพวกนี้ก็เก็บ ruby คุณไปครับ ก็ปล่อยไป ต่อไปตัวละครที่รับ 6 ดาวนะครับ ครั้งนี้คือ Nephti ครับ Nephti เดี๋ยวผมรอลุ้นมากเหมือนกันนะว่ามันจะเพิ่มอะไรเข้ามาใหม่ไหมสรุปไม่ได้เพิ่มเลยครับ <laughs> ทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่ ก่อนอื่น Passive TP เพิ่มเข้ามานะครับ จะได้ Joyful Transformation ครับ เวลาที่ Nephti สลับแถวนะครับ จากหน้าไปหลังหลังไปหน้านะครับ จะได้รับ Cheer Point เพิ่มขึ้นอีก1 Cheer Point ครับ เอาไว้เก็บแต้ม Cheer Point ดีขึ้นนะ แล้วก็ skill ที่โดนอัปเกรดมาจากตอนขึ้น 6 ดาวนะครับ ก็คือ skill เนี้ย Town Fork Support ก็คือไอ้ skill ที่นับค่า Cheer Point ของ Nephti ครับว่ามีกี่ค่าแล้วมันจะได้ buff เพิ่มครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ คือในช่วงที่ได้ buff 5 อันขึ้นไปครับ ตามปกติแล้วมันพอได้รับ buff 5 อันขึ้นไปนะครับ จะได้ buff เพิ่ม SP ครับ ก็คือ Regen SP เรื่อยๆ แต่คราวนี้จะมีเพิ่มเข้ามาด้วยคือเพิ่ม damage 15%ครับ จัดว่าดีมากอันนี้ เอาไว้เพิ่ม damage ให้คนร่วมทีมได้ครับ สุดยอดเลยอันนี้ เพราะงั้นก็อัพมาเลยครับ ในส่วน Battle Skill ที่โดนอัพมาของ TP ผมเป็น <laughs> Scrap and Slash ครับทำการ AOE 3 hit ครับ และทำ damage เป็นขวานะ แล้วก็จะโจมตีเข้าจุดอ่อนคาถากับสมุดด้วย ไอ้ support point เนี่ยคือ cheer point นะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปแปลท่าไหนถึงได้ออกมาเป็น support point ครับ แต่มันคือ cheer point ครับ ประเด็นคือ skill อื่นมันก็ยังเขียน cheer point อยู่เลยทำไม เนี่ยยังใช้คำว่า cheer point อยู่เลยทำไมเองเปลี่ยนเป็น support point ตรงนี้ตรงเดียวเนี่ย เออ ช่างเถอะ เวลาที่ Nephti มี cheer point มากกว่า 9 อันนะครับ จะทำเป็น AOE 6 hit เองครับ รู้สึกเหมือนเดจาวูไหมครับว่า skill มันคุ้นๆ ใช่ครับ มันคุ้นๆครับ เพราะมันคือ skill นี้ครับ มันคือ skill Cheerful Bash ครับ อันเนี้ยเป็น AOE 1 hit ครับ แล้วถ้าเกิด cheer point อ่ะมันมากขึ้นเท่าไหร่นะครับจำนวนฮิตมันก็จะเพิ่มขึ้นครับ ซึ่งอันเนี้ยมันสูงสุดคือ 6 ฮิตเหมือนกันครับ โดยใช้แค่ cheer point แค่ 5 cheer point ครับ ไอ้นี่ต้องใช้ 9 cheer point เพื่อจะทำ damage 6 hit คือ <laughs> skill TP ที่อีหยังวะกับ skill ปกตินี่คืออะไรวะ แล้วคือถามว่าไอเนี้ยมีข้อดีไหม ข้อดีของมันคือ policy 15 เพิ่มขึ้นมา 15 ครับ อันนี้ 55 ใช่ปะอันนี้เป็น 40 ครับ แต่ถ้าเทียบกันแล้ว Cheerful Bash เนี่ยมันเก็บฮิตง่ายกว่าไหม โคตรจะแปลกเลยคือควรจะเปลี่ยน skill นะเออ คือเพิ่ม skill TP ที่มันไม่ได้ดีไปกว่า skill ปกติเนี่ยมันเพิ่มมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันครับตลกจริงๆเลย ในส่วน EX skill ครับจะมี skill Ground Attack ครับ อันเนี้ย ทำ damage ขวาน8ที่ใส่ศัตรูตัวเดียวครับ แล้วก็จะทะลุเข้าจุดอ่อนคาถากับสมุดด้วย แล้วพอใช้ skill นี้เสร็จนะครับ อีกฝั่งจะโดนลดต้านทานขวานคาถากับสมุดไป 15%ครับ อันนี้จัดว่าโอเคอยู่สำหรับ Nephti นะครับ Nephti เป็นตัวละครที่เก่งตั้งแต่ทุนเดิมนะครับ เพราะว่าพอมันปรับเข้า global มา Nephti ก็เก่งมากครับ เก่งกว่าตัวละคร Nephti ในเซิร์ฟ JP หลายเท่าตัวยิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตัวละครนี้ผมก็เชียร์ขึ้น 6 ดาวนะครับ เพราะว่ามันเก่งมาก คือแค่ passive อันนี้มันก็ดีแล้วครับ เนี่ยเพิ่ม damage 15%ถือว่าดีแล้วครับ เพราะฉะนั้นอัพขึ้น 6 ดาวได้เลยครับ ดีมาก Ground Attack นี่ก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวไว้ใช้กับทีมในอนาคตครับ เพราะว่า ตอนเนี้ย ตัวแม่ทีมขวายังไม่มาครับแคสตี้แต่ถ้าแคสตี้มาแล้วก็รับรองได้ใช้ skill นี้แน่นอนครับ ส่วนคาถากับสมุดนี่รออีก 2 ตัวที่ยังไม่เข้ามาครับ ปล่อยไปก่อน แต่ทีมขวานะใกล้มาแล้วเพราะแคสตี้น่าจะเข้าตัวถัดไปนั้นนะ น่าจะเป็นอย่างนั้น สำหรับคนที่ไม่มี Nephti นะครับ เอาตรงๆ Nephti เป็นตัวละครที่เก่งมากนะครับ ผมเชียร์ให้มีนะ อย่างน้อยคือควรจะมีไว้ตัวหนึ่งครับ เพราะว่ามันเป็นตัวละครสารพัดประโยชน์เป็น buffer สารพัดประโยชน์นะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณไม่มีตัว buff ของทีมอะไรเนี่ย คุณสามารถใส่ Nephti เข้าไปได้เลยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ได้กับทุกทีมครับ อาจจะไม่สุดในบางทีมเฉยๆ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ 11 นาทีเองเหรอ โอ้ย ทำไมมันเร็วจังครับ ผมขอเพิ่มนาทีแล้วกัน โอเค ผมไม่รู้จะเพิ่มอะไรงั้น ผมพูดถึง Magnolia แล้วกันนะ ผมว่าเชื่อว่าคนที่เล่นเกมนี้น่าจะไม่ได้รู้จัก Magnolia เท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันเป็นตัวละครจากเกมอื่นนะครับ Magnolia เนี่ย ภูมิหลังของนางนะครับ นางอยู่สังกัดไอองค์กรปราบบาเอาครับ บาเอาคือสัตว์ประหลาดที่อยู่ในเนื้อเรื่องของ Bravely Default ครับ นางอยู่บนดวงจันทร์ ซึ่งดวงจันทร์โดนไอสัตว์ประหลาดบาเอานี่แหละทำลายทิ้ง นางก็เลยลงมาบนโลกครับ โลกของ Bravely Default นี่แหละ แล้วก็มาปราบไอปีศาจบาเอาพวกนี้ครับ โดยระหว่างทางที่ลงมานะครับ ยานตกพอดีก็เลย ล้มกระแทกแล้วก็ตกพื้นแรงไปหน่อยก็เลยสลบไปครับ แล้วคนที่มาเจอ Magnolia ก็คือยูหรือก็คือตัวเอกภาค Bravely Second เนี่ยแหละ ยูพอมาเจอ Magnolia เสร็จก็พยายามปลุกให้ Magnolia ตื่นครับ ก็เลยเอาดอกไม้มาให้ พอได้กินดอกไม้ Magnolia ก็เลยตื่นครับ ซึ่งดอกไม้นั้นก็คือดอก Magnolia ครับ ใช่ครับ และนั่นคือที่มาของชื่อของเธอครับ ความจริง Magnolia เนี่ยความจริงชื่อ ถ้าเป็นชื่อที่ถูกแนะนำตัวในเนื้อเรื่องนะครับ นางจะแนะนำตัวให้เพื่อนทุกคนฟังว่า Magnolia อาร์คครับ แต่ความจริงชื่อนางเป็นชื่อรหัสแล้วก็ชื่อแค่อาร์คเฉยๆครับ ส่วน Magnolia เนี่ยนางตั้งชื่อตามดอกไม้อันนี้เฉยๆ สาเหตุที่นาง ตั้งชื่อตามดอกไม้อันนี้ไม่ใช่แค่เพราะว่านางไม่รู้จะคิดชื่ออะไรนะครับ แต่ว่ามันเป็นเพราะว่า นางเข้าใจผิดว่ายูขอนางแต่งงานครับ เพราะว่า ในดวงจันทร์ของในเรื่อง Bravely Second นะครับในเนื้อเรื่องน่ะคือด้วยความที่ว่า บนดวงจันทร์เนี่ยการปลูกพืชมันเป็นเรื่องที่หายากครับเพราะฉะนั้นการให้ดอกไม้กับคนคนหนึ่งเนี่ยมันเลยเป็นเหมือนการขอแต่งงานครับไม่ต่างจากให้แหวนเพื่อขอแต่งงานนั่นแหละ Magnolia เลยเข้าใจผิดว่ายูแบบขอนางแต่งงานครับนางก็เลยรู้สึกประทับใจมากและนางก็เอาชื่อดอกไม้ที่ยูให้ตั้งเป็นชื่อตัวเองครับและนางก็พกดอกไม้ติดตัวไว้ตลอดเวลานี่คือดอกไม้อันนั้นแหละ ไม่รู้ทำไมถึงไม่เน่านะแต่มันติดตัวตลอดเวลาเลยครับ นางก็เลยตามติดยูแจตั้งแต่ตอนในเนื้อเรื่องเลยครับแล้วก็ตามยูมาตลอดเลยแล้วก็ช่วยเหลือจนทุกคนปลอดภัยครับจนจบเนื้อเรื่องเลย เพราะงั้นก็ไม่แปลกใจนะครับที่ skill นางบางอันเนี่ยมันจะมีชื่อดอกไม้ครับก็คือ มันคือชื่อดอกไม้เนี่ยหลายๆอย่างแล้วก็รวมถึงชื่อที่มันเกี่ยวข้องกับดวงจันทร์พวกนี้ด้วยเพราะว่านางเป็นคนชาวดวงจันทร์แล้วก็ นางเป็นคนชอบดอกไม้ด้วยแล้วก็มีภูมิหลังกับดอกไม้พอสมควรเพราะว่าดอกไม้ที่เป็นชื่อนางก็คือดอก Magnolia อันนี้ด้วย ในส่วนโหมด Bravely Second นะครับอันนี้เป็นโหมดที่อยู่ในเกมนะครับก็คือเป็นโหมดหยุดเวลาครับ พอเข้าสู่ช่วงหยุดเวลานะครับจะทำ damage ได้เพิ่มอีก1 turn เต็มๆเลยครับทำ damage เกิน limit ด้วย ก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่ออันนี้นี่แหละ อ้อแล้วก็สำหรับคนที่กดนางมาได้นะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมนางพูดอังกฤษคำบางทีก็พูดภาษาญี่ปุ่นคำคือมันเป็นลูกเล่นของตัวละครตัวนี้ครับคือด้วยความที่ว่า Magnolia ถูกปูภูมิหลังว่าเป็นคนจากดวงจันทร์ใช่ปะ ซึ่งดวงจันทร์ใช้ภาษาอีกภาษาหนึ่งครับแล้วไม่ใช่ภาษาเดียวกับคนที่อยู่ในโลก Bravely Default ที่อยู่ในโลกอันนี้ถ้าเป็นในโลกคนข้างล่างเนี่ยเขาเรียกว่าลูเซนดาครับ ซึ่งใช้คนละภาษากันมันก็เลยเล่นลูกเล่นก็คือ เวลาที่ Magnolia นะครับใช้ภาษาดวงจันทร์นะครับในเกมอ่ะมันจะออกเป็นภาษาอังกฤษครับและเวลาพูดกับคนที่เป็นเพื่อนในตี้เราอ่ะนางจะใช้ภาษาญี่ปุ่นครับและถ้าเกิดคุณไปเล่นเกมนี้นะครับในเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะภาคภาษาอังกฤษนะครับ Magnolia จะทำการพูด กับพวกคนในเตี้ยเป็นภาษาอังกฤษครับและเวลาที่พูดภาษาดวงจันทร์นะครับนางจะพูดเป็นภาษาฝรั่งเศสแทนครับนางก็เลยเป็นตัวละครที่มีลูกเล่นการพูดสองภาษาครับ ความจริงอ่ะใน ตู้ Bravely Default เนี่ยยังเหลืออีกตู้หนึ่งครับคือด้วยความที่ว่ามันชอบโผล่มาทีละ 3-4 ตัวครับมันก็ยังเหลือคนตกรถอยู่อีก3คนครับนั่นก็คือทิส ยูแล้วก็ เซตครับทั้ง3ตัวนี้เป็นตัวเอกของแต่ละเกมเลยนะคือปัจจุบันซีรีส์เกม Bravely Default เนี่ยมี3เกมครับทิสนี่ตัวเอกภาค1ยูก็คือตัวเอกของ Bravely Second ครับหวานใจของ Magnolia นี่แหละ แล้วก็เซตอีกคนหนึ่งที่เป็นหวานใจของกอเรียครับอยู่ในภาค Bravely Default 2ถ้าเกิดตู้นั้นมาเนี่ยแล้วเอาตัวเอก3อันเข้าหมดนะครับ3คนดีไม่ใช่3อัน3คน <laughs> เข้าหมดนะครับคือตู้นั้นก็คงเป็นตู้สุดท้ายแล้วแหละครับเพราะว่าไม่มีตัวละครที่เหลือแล้ว มันก็เลยอาจจะเก็บไว้อยู่มั้งความจริงมันควรจะเข้ามาได้แล้วนะเพราะว่า3ตัวนั้นมันก็ทิ้งช่วงมันนานเกินไปแล้ว ถ้าเกิดซีรีส์ Bravely Default ยังไม่ได้งอกภาคใหม่ออกมานะครับก็ตัวละครมันก็จบแค่นั้นเลยครับความจริงมันควรจะรีบเข้าได้แล้วนะคือมันทิ้งมานานเกินแล้วอะ โอเคถ่วงเวลาได้นานอยู่ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมอาจจะทำคลิปเกี่ยวกับประวัติตัวละครแล้วก็ทำเนื้อเรื่องนะความจริงคือ ตอนที่ทำ YouTube รอบแรกผมตั้งใจจะทำเนื้อเรื่องกับประวัติตัวละครมากกว่าที่จะมาทำคลิปแนวประเภทรีวิว guide อะไรพวกนี้นะครับรวมถึงพวกอัปเดต patch ด้วยแต่ว่านั่นแหละ ก็มันมาถึงจุดนี้แล้วก็คือทำเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดมีเวลาว่างผมจะทำเกี่ยวกับพวกประวัติตัวละครอะไรพวกนี้นะครับแน่นอนว่ารวมถึงเกมทุกเกมที่ผมเล่นด้วย Sword of Convallaria ผมก็น่าจะทำแหละ แต่คือไม่มีเวลาเฉยๆคือช่วงนี้งานมันเยอะแล้วก็แค่ทำคลิปนี่ก็เรียกว่าหมดแล้วครับหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วก็หมดพลังแล้ว โอเคครับ ในส่วน Content อนาคตก็จะมีประมาณนั้นนะครับที่ผมพูดเอาไว้ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะมีเวลาทำได้ไหม ก็แบบว่าทุกคนจะ <laughs> enjoy กับเนื้อเรื่องของ Magnolia นะครับผมเอามาพูดเฉยๆนะเพราะว่ามัน คลิปมันสั้นเกิน10นาทีอ่ะอุตส่าห์ทำคลิปแล้วจะให้ทำ10นาทีแล้วก็อัปโหลดลง YouTube เฉยๆนี่ผมว่ามันไม่คุ้มอ่ะเอาเพิ่มสักหน่อยแล้วกันก็ หลักๆประวัตินายก็คร่าวๆนะครับถ้าเกิดผมมีเวลาผมก็จะทำประวัตินางแบบ full ให้อีกทีนึง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ